เราต้องเอาเรื่องอื่นสิ
อ๋ออ๋อโอ้โหมันออกมาแต่กี้
ตรงไหน
ตรงข้างหน้าระเบียง ใช่ปะเมื่อกี้
ใช่ครับใช่ครับมันมันออกมาเดี๋ยวผมต้องไปเอาบอมกัน
ไปเข้าทางไหนทางไหนที่
ไปครับผมดูได้
กล้องเรา
คุณต้องสแกนจากไหนก่อน
Scanning. Sensor deployed.
เจอแล้วอยู่นี่นี่
กล้องไหนวะไปแล้ว
เฮ้ยพี่ยิงได้ไงอ่ะ
You must recover the defuser. The defuser has been secured.
เสียงมันดรอปเลยอะ
โอ้ย
ในเมนที่เดิมครับ
ในเล่นเซฟนะ
Op four, last operator
ซ้าย
ตัวหนึ่ง
เชล
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
อุ้ย spawn peek ตรงไหน อ๋อ tower ใหญ่
โอ้โห ไม่โดนแปดไอเวนเอ้ย
เพื่อนตายละ
สวย ตายตัวหนึ่งครับอาเทนก้า
ดูดู
อยู่อยู่ชิดเลยอยู่ชิดมุมเลยอยู่ที่เดิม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  เดิมที่เดิมที่เดิมที่มุมที่มุมไอตัวนี้อยู่นี่
เอ่อ tower ตัวหนึ่งทูบาลาว tower
เปียวเปียว สวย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 
tower
สวย
Op four eliminated.
เอ้ยอยู่สไลด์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  สไลด์สไลด์
Flash
อยู่ไหน สวยสวยสวยตายละตายละตายละ ตายละ
สองตัวอยู่ ตัวหลังบาร์กับตัวฮอลเวย์ โอ้โห อันนั้นทูบาลาว
Four last stop standing.
เวโรซี่ ดูอ่า
Op four eliminated.
โดนแล้วเต้น
ล็อกอยู่คออยู่คออยู่
สวย ล็อก
โอ้เจ๊
ไม่เห็นวะ อยู่รถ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  อยู่รถชมพูอยู่ซ้ายรูซ้ายรถชมพู
Op four eliminated.
<laughs>
Mission successful.
เอาไปเลยแล้วกัน
Be advised, Op four has located a bomb. Op four, last stop standing.
ไม่
I'm reloading. Has been recovered.
ปาไฟตรงนี้ได้ปะมันมีไฟมันมีตัวนั่งอยู่
หมดแล้ว
Also, to your right, you saw the laser.
โอ้ไม่ทันไม่ใช่
The defuser is no longer
Bro, my bad.
Op four last stop standing.
Last one green stair, green top.
กินกินกินล่าสุดถึงกิน
Located bomb.
New bridge, new bridge.
On bridge, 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 bridge.
The defuser has been recovered.
โอ้โหอุ้ยคม
Oh, nice.
Nice one, nice one.
โอ้ชิน
โอ้ยผมเจ็บ ผมอ้อมผมอ้อม
Defuser is active. Changing mags. Op four neutralized.
เอ้า
Outside red, outside red.
Last stop standing.
หน้าข้างหน้าข้างหน้า
Op four eliminated. Mission successful.
เฮ้ยเฮ้ยเต้นมาแล้วเต้นเต้นเต้นมันยิงแถบกูพังหมดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมาแล้วมันมันมันเข้าแล้วผมมีเซสชั่นโดนโดนระเบิดไปเม็ดนึงโอเคตายแล้ว
ตรงโดนไอ้เต้น
One friendly operator remaining.
สวย
Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Can you open that? I'm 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 drone um wait wait wait. Lovely. Open main bridge. Nice. One uh they have a shield on here, they have a shield here. Buck, careful. I'm drone you. It's no one on top stair, no one on top stair. You focus on the double door, okay?
Bomb has been located. Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
เหลืองเหลืองเหลืองขึ้นไหม
Op four neutralized.
โอเค มีไว น็อกอีกหนึ่ง
Op four last operator standing. Op four eliminated.
One kit. Last kit, last kit.
Kids, kids, kids.
Op four eliminated. Success.
อะไรที่รัก
มันแฮก
แฮก
ดู อ่ะ ดู <laughs>